ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Auto Master วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเครื่องบินขับไล่ฝึกโจมตีเบา Dassault Dornier Alpha Jet TH ซึ่งยังคงเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ถือว่าเป็นทรัพยากรที่ทรงคุณค่า เพราะสามารถใช้ได้ทั้งการฝึกนักบินและการปฏิบัติภารกิจโจมตีเบา แม้ว่าในปัจจุบันกองทัพหลายประเทศจะหันไปใช้เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าแต่ไทยก็ยังเลือกที่จะรักษาและปรับปรุง Alpha Jet อย่างต่อเนื่องเนื่องจากยังคงตอบโจทย์ทางด้านยุทธศาสตร์และด้านงบประมาณ Alpha Jet เกิดจากความร่วมมือระหว่าง Dassault Aviation ของฝรั่งเศสและ Dornier ของเยอรมนีจุดประสงค์คือการสร้างเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูง และยังสามารถใช้เป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้ในราคาที่คุ้มค่า ไทยเริ่มนำเข้ามาใช้งานตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส และตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา Alpha Jet ได้กลายเป็นเครื่องบินหลักในการฝึกนักบินระดับสูงรวมถึงการปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดิน ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันประเทศและการฝึกอบรมด้านสมรรถนะ Alpha Jet TH ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ เอส เอ็น อี ซี เอ็ม เอ Turbomesa และ แซก ศูนย์ ซี ซี หก ซึ่งให้แรงขับรวมประมาณ หกพัน ปอนด์แม้จะไม่แรงเท่ากับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจฝึกและโจมตีเบาความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมท ศูนย์จุดแปดหก เพดานบินสูงสุด สี่หมื่นแปดพัน ฟุต และรัศมีทำการรบประมาณ ห้าร้อย ไมล์ด้วยสมรรถนะที่สมดุลและการออกแบบที่ทนทาน เครื่องบินรุ่นนี้จึงเป็นที่พึ่งพาได้ของนักบินและกองทัพห้องนักบินใน Alpha Jet ของไทยได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น โดยบางลำติดตั้งระบบ Avionics ใหม่หน้าจอ Multifunction Digital Display และระบบสื่อสารนำร่องที่เข้ากับมาตรฐานยุคดิจิทัลสิ่งเหล่านี้ช่วยให้นักบินฝึกคุ้นชินกับเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง Gripen และ เอฟ สิบหก ก่อนที่จะย้ายไปปฏิบัติหน้าที่จริง การจัดวางแบบที่นั่งเรียงตันเดมสองที่นั่งช่วยให้ครูฝึกสามารถควบคุมและสังเกตนักบินฝึกได้อย่างใกล้ชิดด้านอาวุธ Alpha Jet TH สามารถติดตั้งปืนใหญ่อากาศ Mauser บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร รวมถึงระเบิดอิสระจรวดเพาะอดและอาวุธนำวิถีบางประเภทมีจุดติดตั้งอาวุธ ห้า ตำแหน่งรองรับน้ำหนักรวมประมาณ ห้าพัน ปอนด์ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีเบา การสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิดและการลาดตระเวนได้อย่างคุ้มค่า ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือกว่ามากเมื่อเทียบกับ Gripen หรือ เอฟ สามสิบห้า ที่มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าหลายเท่าจุดเด่นอีกประการคือความทนทานและการซ่อมบำรุงที่ง่ายกว่าเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ๆการที่สามารถดูแลรักษาได้โดยไม่ต้องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษมากนัก ทำให้ Alpha Jet เป็นเครื่องบินที่เหมาะกับประเทศที่ต้องการควบคุมค่าใช้จ่าย กองทัพอากาศไทยจึงสามารถรักษากองบินในขนาดที่เหมาะสมได้โดยไม่กระทบงบประมาณมากนักในด้านการฝึก Alpha Jet ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องบินที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเตรียมนักบินเข้าสู่เครื่องบินรบจริง ด้วยการบังคับที่ตอบสนองรวดเร็ว คล่องแคล่วและการควบคุมที่เหมาะสมทั้งยังสามารถฝึกการรบผาดแผลงการบินหมู่และการทิ้งอาวุธขั้นพื้นฐานได้ครบถ้วน นักบินขับไล่ของไทยส่วนใหญ่เคยผ่านการฝึกใน Alpha Jet ก่อนจะไปประจำการใน Gripen หรือ เอฟ สิบหก เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินฝึกเจ็ตยุคใหม่ เช่นไก่ ที ห้าสิบ Golden Eagle ของเกาหลีใต้ วาย เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบ ของรัสเซีย หรือ เอ็ม สามร้อยสี่สิบหก ของอิตาลี Alpha Jet อาจจะด้อยกว่าทางด้านเทคโนโลยีและสมรรถนะ แต่จุดแข็งของมันคือราคาที่เข้าถึงได้ง่ายและค่าใช้จ่ายในการบินที่ต่ำมาก เครื่องบินรุ่นใหม่มีราคาซื้อสูงกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและมีค่าใช้จ่ายการบินต่อชั่วโมงสูงกว่า ทำให้ Alpha Jet ยังคงเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับไทยในปัจจุบัน Alpha Jet ยังถูกนำมาใช้แสดงแสนยานุภาพในงานแสดงการบินและงานสวนสนามทางทหารในไทยอยู่เสมอ แสดงให้เห็นถึงความคล่องตัวความแข็งแกร่งและการบูรณาการระหว่างเครื่องบินรุ่นใหม่กับเครื่องบินรุ่นเก่าได้อย่างลงตัวแน่นอนว่าในอนาคต Alpha Jet จะต้องถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินฝึกเจ็ตสมัยใหม่ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันยังคงเป็นกำลังหลักในการฝึกนักบินและภารกิจโจมตีเบาของกองทัพอากาศไทย หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะยังคงประจำการต่อไปจนถึงต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ ก่อนจะถูกปลดประจำการและแทนที่ด้วยเครื่องบินฝึกที่ทันสมัยกว่า เมื่อสรุปแล้ว Alpha Jet TH ในปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องบินที่ยังคงคุ้มค่าในทุกมิติ ทั้งสมรรถนะที่เพียงพอสำหรับการฝึก ความสามารถในการโจมตีเบาค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำ ความทนทานต่อการใช้งานและความสาม